จ้าสำหรับวันนี้นะคะ รายการกินเที่ยวกับนายกต้อมเราพามาร้านนี่เลย ชิวร้านกาแฟกระต่ายกับเต่านะคะสำหรับพิกัดร้านนะคะ อยู่ตรงหมู่บ้านพงศธรนะคะ คือพอเราถึงสามแยกเนินแพใช่ไหมคะ ขับตรงมามันจะมีปั๊มน้ำมันหนึ่งนะคะ ปั๊มที่สองจะเป็นปั๊มแก๊สนะคะ พอเลยปั๊มแก๊สมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ ร้านกระต่ายกับเต่าเนี่ยจะอยู่ห่างจากถนนมาแค่ประมาณ 30-40 เมตรนะคะ พอเข้ามาในซอยนี้ก็ร้านกระต่ายกับเต่านะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย เดี๋ยวตามนายกเข้าไปข้างในกันได้เลยจ้า ตามมาเลยค่ะ ตามมาด้านในกระต่ายกับเต่ากันได้เลยจ้า เนี่ยครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
เฮ้ยเพื่อนไปหาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่า เฮ้ย นี่นี่นี่เพื่อนๆทุกคนไปร้านนี้เลย กระต่ายกับเต่า ว่าแต่เราจะกินอะไรกันดีนะ เออฉันรู้ละ ฉันสั่งชาเขียวกินดีกว่า ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ ชาเขียวปั่นจ้า นี่คะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน กระต่ายกับเต่านะจ๊ะนี่ นายกพามา กาแฟนี่นะคะ หวานมันอร่อยมากเลยค่ะ จ้าและสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่กับนี่เลย อันนี้คือเตี้ยนะคะ เป็นเจ้าของร้านกระต่ายกับเต่า เดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะคะ ไม่ทราบว่าร้านนะคะ เวลาเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด7 โมงเช้า
7 โมงเช้านะคะ
เปิดปิด16.30
16.30 ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ
4 โมง4 โมง
แล้วก็เมนูที่ร้านเนี่ยขายอะไรบ้างคะ
ขายกาแฟ <laughs> ก็จะมีหลายหลายเมนูเนาะกาแฟสมูทตี้ชาเขียวชาเย็นอะไรเงี้ยมีหมดเลยค่ะแล้วก็มีเป็นพวกขนมปังปิ้งขนมปังนมเนยอะไรเงี้ยขนมปังอบ
ขายกาแฟ โอเค โอเคสำหรับท่านใดที่หาร้านกาแฟเล็กๆ บรรยากาศ ร่มรื่นนะคะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แนะนำร้านกระต่ายกับเต่าเลยนะคะสำหรับเตี้ยเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทต้อมเองเลยนะคะ ฝากร้านกระต่ายกับเต่าไว้อีกหนึ่งร้านสำหรับท่านใดที่อยู่ในพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ